วันนี้เราจะมา นั่งคุยกันชิวๆนะครับว่ารูปพาฟันน่ะมันเจ็บในปากนะแต่หากทิ้งคนดูมันเจ็บที่ใจเห็นอะไรแบบๆวะ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่โบกโบกน่ากลัวทำไมคอบิดอย่างนั้นน่ะ อ๋อหน้าหายเหรอ <laughs> น่ากลัวคือแล้วคือไปนั่งเบียดกันนะเออที่มี <laughs> อย่าดูดิ ที่คือแบบโอ้โอ้เจ็บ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 คือแบบที่อ่ะกว้างมากเลยนะจะไปนั่งแอบหลังโซฟากันเออ มาเรามาย้ายที่ไหมครับเพื่อความเร้าใจเรามาอยู่เรามาห้องนอนกันเถอะ ฝันดีนะครับพี่หมีนอนแล้วนะครับฝันดีครับฝันดีนะครับน้องบาสขอบคุณมากเลยที่แวะมานะครับเดี๋ยววันเนี้ย ขออภัยที่จะ stream เกมไม่ได้นะวันนี้ก็เลยกลับว่าแบบเออมานั่งชิวๆนะครับพูดคุยกันทั่วไปนั่นแหละไม่ไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวแผลจะฉีกนะครับ
พี่หมีแล้วก่อนไปแล้วไอ้มือที่ยื่นมาเนี่ยมือใครเนี่ย
ไหน
เนี่ยพี่หมี
What the fuck
ที่พื้นเนี่ยมือใครเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
วอลนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอหรือ
นี่มือใคร
มันมีคนทำมันมันเปิดได้ด้วยนะตรงนี้ What the fuck แล้วผมก็ไม่ได้สังเกตอะ
ลงมาได้ลงมาได้ปลอดภัย
What the fuck
มี มีมือด้วย
อะไร โอ้อ่ะมา stream ชิวๆมาเป็น stream ผีเฉยเลย
แต่ว่าตอนแต่เท่าที่เห็นเนี่ย เท่าที่เห็นได้รับมีอยู่สามคนเองแปลกจังเลย
ตกใจ
แต่ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ
สวัสดีครับ
สามก็ไม่เป็นไรยังยังไงเงินเงินก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีจ้า
เข้าพี่หมีอยู่แล้ว
จ้า
สวัสดีจ้า
อุ้ย
สวัสดีน้องวาน
อ๋อ สวัสดีคร
โอ้โหัมี
บ
น่ากลัวมานี่
มีมารยาทมากเลย แล้วคือเสียงเสียงเขาน่ากลัวมากเลย
นี่คือหลอนน้อยลงหรือหลอนมากขึ้นนะ
เสียงเขาน่ากลัวมากเลย
เฮ้ยทุบได้เหรอ
What happened อุ้ยกระจก
เฮ้ยทุบได้ว่ะ
ไม่เห็นได้เลย
เฮ้ยแมน
อุ้ยแม่
อุ้ยเชี่ย
ว้าวว้าว ว้าว
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อะไรอะไร
ทำไมเราทำไม
อะไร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 
โอ้โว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 ้ ไม่ชิวก็ได้
อุ้ยเชี่ย
อะไร
เชี่ย
อ้า What the fuck
ทุบกระจก
อุ๊ย